ครับมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับหลังจากแล้งมาโดนเนาะครับเนาะมื้อนี้สิพากันมาส่อนฮวกครับพี่น้อง น้ำมันเลิกครับนี่ต้องใส่เสือกดึงกันขึ้นมาครับดึงครับดึงลากกันขึ้นมาครับขี่จะล่อนครับพี่น้อง น้ำมันเลิกครับน้ำท่วมหัวเย็นมือครับใส่ ผ้าดางขาวเฮาเนาะครับเนาะครับก็เป็นวิถีหากินของคนอีสานของเฮาเนาะครับเนาะกะผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่เพิ่นพาหาอยู่หากินมาแต่น้อยเนาะครับเนาะ นี่ครับผลงานครับขึ้นมาแล้วครับนี่ ได้หลายเติบอยู่ครับนี่ ประมาณจักหมกใหญ่ๆพุ่นละครับ ครับฮวกก็สามารถเฮ็ดได้หลายเมนูเนาะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นหมกครับหรือว่าอ๋อฮวกจังซี่นะครับเนาะแล้วก็แกงใส่หน่อไม้ส้มเนาะครับนี่แหละครับเทใส่หวิงครับเทใส่หวิง เอายกขึ้นไปครับยกขึ้นไปนี่ครับก็สิเป็นฮวกหลายๆอย่างเนาะครับเนาะฮวกอึ่งฮวกเขียดครับลงไปอีกครับรอบที่สองครับ มันก็เป็นวิถีของคนอีสานเนาะครับ หน้าแล้งมาบ่มีเวียกมีงานกะหากิน ตามประสาเนาะครับ ครับบัดนี้รอบที่สองก็ขึ้นมาแล้วครับนี่ครับ ได้หลายอยู่ครับได้หลายอยู่ครับครับหลังจากได้ฮวกแล้วนี่ครับเขาก็ต้องเอาไปใส่ขี้เนาะครับเนาะแต่ว่าสำหรับคนที่บ่เข้าใจคำว่าใส่ขี้นี่หมายความว่าไปเอาขี้ฮวกมันออกเนาะครับเนาะ บ่แม่นเขาเอาขี้มันใส่ครับ ใส่ขี้ล้างออกดีๆครับ แล้วก็ทำเป็นอาหารได้ครับ ครับรอบที่สามครับนี่ครับ รอบที่สามเนาะครับเนาะ เพราะว่าต้องเอาไปแบ่งกันเนาะครับเนาะหลายคนครับนี่แบ่งกันกับพ่อใหญ่ครับ พ่อใหญ่เรามาสอนน้ำครับนี่ครับ นี่แหละครับรอบที่สามครับมีขี้เงี้ยเนี่ยเขาก็เก็บออกนะครับเนาะ นี่แหละครับฮวกตัวงามๆเลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ